สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องอสมมีเรื่องด่วนที่ต้องทำครับ ทำไม่เกิน สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้เท่านั้นนะครับ จึงจะทัน ทำอะไรครับ ฟังครับ สำหรับค่าบริการอสมนะครับ จะรับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ทีนี้ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสม จะโดนหัก สี่ร้อยสิบสี่บาท เก้าสิบหก สตางค์ เพื่อไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันหกสิบสี่ ราย ทีนี้ในแต่ละเดือนนี่ ในแต่ละเดือนนี่ จะมีสมาชิกชกสอสม ไม่ว่าคู่สมรสอสม หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นสมาชิกชกสอสม หรือว่าตัวอสมเองที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยนี่ ในในแต่ละเดือนจะมีคนหักไม่ได้ หักชกสอสมไม่ได้ เยอะอยู่นะครับ สามหมื่น กว่าคน เดือนล่าสุดนี่นะ ทีนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีการหักไม่ได้นะครับ เพื่อประโยชน์ของทายาทสมาชิกผู้เสียชีวิตเขาจะได้รับเงินโอนเต็มทีเดียวไปเลย หรือเพื่อประโยชน์ของสมาชิกจะไม่ได้พ้นสภาพนะ ใครค้างจ่ายติดต่อกันสองเดือนนี่ แล้วเขามีหนังสือทวงสองครั้งยังหักไม่ได้อยู่ จะพ้นสภาพนะครับ เพื่อป้องกันตัวเราไม่ให้พ้นสภาพ ก็ควรจะทำให้บัญชีธนาคารมีเงินพอหักนะ เขาจะหักวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ทีนี้ใครคิดว่าเงินในบัญชีธนาคารจะไม่พอหัก ให้ฝากเข้า ฝากเข้าบัญชีธกสที่จะให้หักนั้น ฝากภายในไม่เกินวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แต่ย้ำนะครับ ช่วงนี้มันมีวันหยุดเยอะ ถ้าไปฝากที่ธกสได้นี่ ก็จะไปฝากได้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สิบสอง สิบสาม เป็นวันหยุด เห็นไหม เสาร์อาทิตย์ ก็ไปฝากได้อีกครั้งวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะ เพราะฉะนั้นการฝากเงินในในรายที่คิดว่าจะเงินจะไม่พอหัก ต้องฝากภายในไม่เกิน สิบสี่ กรกฎาคม ฝากที่ธนาคารนะครับ ฝากเข้าบัญชีธกสที่จะให้หัก แต่ว่าถ้าใครมีแอปธนาคารอื่น ก็สามารถโอนเงินจากแอปธนาคารอื่นเข้าบัญชีที่จะให้หักก็ได้ หรือให้เพื่อนบ้านหรือให้ญาติที่มีแอปโอนให้ก็ได้ เราเงินสดให้เขานะครับ ทีนี้คนที่จะไม่พอหัก ถ้าค้างจ่ายเดือนก่อน ก็ต้องฝากยอดที่จะหักเดือนก่อนๆที่ค้างด้วย ฝากเข้าไปด้วยนะครับ คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี่จะต้องมีเงินในบัญชีธนาคารอย่างน้อย อย่างน้อย ห้าร้อย บาทไว้ก่อน ห้าร้อย บาทเพื่อพอหักงวดนี้ สี่ร้อยสิบสี่ บาท เก้าสิบหก สตางค์ และทีนี้ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆด้วย ก็ต้องฝากยอดที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆร่วมด้วย มีให้มีอย่างน้อยในธนาคารไว้อย่างต่ำห้าร้อย แล้วก็ฝากไอ้จำนวนที่ค้างจ่ายเดือนก่อนเข้าไปด้วยนะ ห้าร้อย บวกค้างจ่ายเดือนก่อน ก็จะทำให้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้พอหักนะครับ ถ้าเราไปฝากวันที่ สิบห้า ไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขาหักตั้งแต่กลางคืนนะ เพราะว่าเลยหกทุ่มของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมไปนี่ เงินค่าบริการเริ่มเข้ากลางคืนตีสองตีสามและและหลังจากนั้นก็หัก ถ้ากลางวันวันที่สิบห้าเราเงินไปเข้าหักไม่ได้หักไม่ทัน ฝากเงินเข้านี่ต้องฝากภายในไม่เกินสิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดเท่านั้นนะครับ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเราค้างจ่ายกี่บาทนะมีวิธีตรวจเช็คดังนี้ครับ สำหรับคนที่จะตรวจเช็คว่าเราค้างจ่าย ทั้งหมดกี่บาท ต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยก่อนนะครับโดยการสแกนสแกน คิว อาร์ Code นี้ใครที่ยังไม่เคยเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสอสมมาก่อน ต้องสแกน คิว อาร์ Code นี้เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี นี้ก็ได้ครับ ไลน์ ไอ ดี แอท ซี เอช เอ พี เอ ก็ได้ก็ได้ ใครที่เพิ่งทำการเพิ่มเพื่อนครั้งแรกนะครับ ก็จะต้องพอเข้าไปในแชทในไลน์ก็ต้องพิมพ์พิมพ์ขอบัตรประจำตัวสมาชิกก่อนพิมพ์ว่าบัตรประจำตัวสมาชิกระบบจะให้ยืนยันตัวตนด้วยเลขประชาชนสิบสามหลักและระบบจะให้ยืนยันตัวตนด้วยเลขบัญชีธนาคารธกสสิบสองตัวก็พิมพ์เข้าไป ก็จะได้บัตรเข้ามาในไลน์นะครับพอได้บัตรเข้ามาในไลน์เนี่ยถือว่าข้อมูลไลน์ของเราเชื่อมต่อกับสมาคม แล้วในส่วนที่เราเป็นสมาชิกชกสอสมครับก็จะสามารถตรวจสอบหนี้ค้างได้ ใครที่เป็นเพื่อนทางไลน์อยู่แล้วกับสมาคมชกสอสมข้ามขั้นตอนเพิ่มเพื่อนทางไลน์เลย สามารถไปทำการตรวจสอบยอดหนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งการตรวจสอบยอดหนี้ก็ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็กดเข้าไลน์ครับ จากนั้นก็ ค้นหาชกสอสมแห่งประเทศไทยที่เราเป็นเพื่อนไว้แล้วนะครับก็กด กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้กด เลื่อนหน้าจอขึ้น เมนูจะอยู่ด้านล่างกดตรวจสอบสมาชิกครับ อ้าวขยายให้ดูใหญ่ๆ ก็กดตรวจสอบสมาชิก เมื่อกดตรวจสอบสมาชิกเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบยอดค้าง นะ กดตรวจสอบยอดค้าง ถ้าใครไม่มีหนี้ค้างเขาก็บอกว่าคุณไม่มียอดค้างนี่ก็ประมาณนี้ครับ ก็เตรียมเงินเข้าบัญชีเฉพาะ ก่อนวันที่สิบสี่ เฉพาะ สี่ร้อยสิบสี่จุดเก้าหก บาท แต่ถ้าใครมีหนี้ค้าง ก็ให้ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารที่จะให้หักนั้น อย่างน้อยให้มีห้าร้อยบาทก่อนสำหรับงวด เดือนกรกฎาคมหกแปด ห้าร้อยบาทก่อนนะครับเสร็จแล้วก็บวกยอดนี้ครับยอดที่ตรวจสอบยอดค้างได้นี่พอตรวจสอบยอดค้างตามขั้นตอนว่าเราค้างเท่าไหร่ก็ให้ก็ให้ฝากยอดค้างนี้เข้าไปด้วยนะครับสรุปใครมีหนี้ค้างให้ฝากห้าร้อยบวกยอดค้างครับ ใครไม่มีหนี้ค้างฝากห้าร้อยภายในไม่เกินสิบสี่กรกฎาคมก็จะพอหักวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดเขาจะหักชกสอสมครับ ทั้งหมด คือเรื่องด่วนอสมทำไม่เกินสิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดนี้ครับสวัสดีครับ